มาดูการพัฒนาด้านการแพทย์ค่ะ อันนี้ของจริง ล่าสุดแพทย์ไทยและญี่ปุ่นตกลงที่จะร่วมมือกันด้านการรักษาผู้ป่วย ด้วยนวัตกรรมสเต็มเซลล์จากเลือดตัวเองในการรักษาเบาหวาน และนวัตกรรมการรักษามะเร็งด้วยลำแสงอิเล็กตรอน ซึ่งเป็นการร่วมกันนะคะพัฒนาศาสตร์ทางการแพทย์ ให้ก้าวทันโรคร้ายที่เข้ามาคุกคามร่างกายค่ะ โดยโรงพยาบาลพานาซีพระราม2ผู้นำด้านการดูแลสุขภาพด้วยนวัตกรรมทางการแพทย์ของไทย และโรงพยาบาลโชนันคามุระ ซึ่งมีความเชี่ยวชาญด้านการรักษาผู้ป่วยด้วยสเต็มเซลล์และนวัตกรรมทางการแพทย์ของประเทศญี่ปุ่น บรรลุข้อตกลงความร่วมมือการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ ด้านการรักษาผู้ป่วยด้วยสเต็มเซลล์จากเลือดตัวเอง หรือว่า Autologous Stem Cell ที่มีความจำเพาะในแต่ละโรค โดยเฉพาะนวัตกรรมสเต็มเซลล์เพื่อใช้ในการรักษาแผลเบาหวานและซ่อมแซมฟื้นฟูหลอดเลือด เพื่อลดการสูญเสียอวัยวะส่วนปลาย รวมถึงนวัตกรรมการรักษามะเร็งด้วยลำแสงอิเล็กตรอน ซึ่งมีส่วนสำคัญในการยกระดับด้านนวัตกรรมการวินิจฉัยทางการแพทย์ และเป็นก้าวที่สำคัญของโรงพยาบาลพานาซีและโรงพยาบาลโชนันคามุระ ที่จะมาเป็นส่วนสำคัญให้คนไทยมีสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ
ครับ